สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ผมช่องมุกตาพาเพลินนะครับ เอฟ ซี ที่เคารพรัก นะครับ ตอนนี้เราเดินมาดู อ่าสายไฟเนาะนะครับผม สายไฟตัวล่างนะครับผม เอฟ ซี จะเป็นหม้อเกษตรนะครับผม ที่เราใช้เนาะนะครับผมอยู่ตอนนี้นะครับผมตอนนี้ไฟดับนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ฝนก็ไม่ตกนะครับผมฝนไม่ได้ตกนะครับผมแต่ว่าไฟดับ <laughs> เนาะ นะครับ ก็ไม่ทราบเนาะนะครับผมว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเนี่ยเนาะนะครับผมอันตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม แต่เราเจออันนี้นะครับผม เอฟ ซี นะครับผม นี่เนาะนะครับผม หลักกิโลแปดนะครับผม กรมทางหลวงชนบทนะครับผมกมแปดเนาะนะครับผมเลขแปดกับเลขมงคลอยู่เด้เนาะนะครับผมพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ที่เราอยู่นะครับผม เอฟ ซี นะครับ แต่ว่าเอาเรื่องเราดีกว่านะนะครับผมตอนนี้เรามาดูสายไฟนะครับผม ว่ามันเป็นอย่างเนาะนะครับผมไฟคือดับ นะครับ เนี่ยสายไฟที่เราใช้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปขึ้นบ้านเลขที่นะครับผม เดี๋ยวหลังมาเอ่อ หลังจากไปพามุกตาไปหาหมอมานะครับผม เราจะไปแจ้งขึ้นบ้านเลขที่นะครับผม เดือนนี้ค่าไฟนะครับผม พันกว่าบาท ว้าวนะครับผมเจ้าของที่ก็เลยบอกให้ ไปขึ้นบ้านเลขที่นะครับผมแล้วขอหม้อนะครับผม เพราะว่าไฟเกษตรมันแพงเนาะหน่วยมันแพงนะครับ เพิ่นว่าจังซี่นะครับผมก็เลย อ่าเดี๋ยวหลังจากพาน้องมุกตานะครับผม เอฟ ซี นะครับ ไปหาหมอกลับมานะครับผมเราก็จะไปขึ้นอ่าบ้านเลขที่นะครับผม ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า อ่าเจ้าของที่เพิ่นเป็นคนบอกเนาะนะครับ เดี๋ยวสิไปแจ้งขึ้นบ้านเลขที่นะครับผมสำหรับบ้านที่เราพักอาศัยอยู่ตอนนี้ นะครับผม เอฟ ซี นะครับ ก็เลยพา เอฟ ซี นะครับผม มาเบิ่งนะครับผม เบิ่งหลักกิโลแปดเนาะนะครับผมเลขแปดนะครับ อ่านะครับผมเห็นว่าเนาะนะครับเป็นที่ที่เราอยู่นะครับผม สำหรับหลักกิโลที่แปดนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม เอฟ ซี นะครับผม ก็เดี๋ยว มาเบิ่งหน้างานก่อน เนาะนะครับเมื่อวานได้มาวัด อ่า กับคุณเตี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันพื้นมันก็บ่ค่อยเสมอกันไปไหนเนาะนะครับเพราะว่าดีเดย์ นะครับผม ให้รถบดเพิ่นมาบดนะครับผมมันก็เลยขุดยากนะครับผมมันแก่นมากเลยนะครับผมดีเดย์บกรถบดมาบดเนาะ นะครับ ฝั่งนี้นะครับผมจะสูงสิบนะครับผม เอฟ ซี นะครับเนี่ย สิบเซนนะครับผมส่วนทางนี้ นะครับมันสีต่ำเนี่ย นะครับผม ก็บ่เป็นอย่างเนาะนะครับมันจะมีสิบห้าเซนแล้วก็สิบสามเซน นะครับผม เอฟ ซี นะครับ ก็ธรรมดาเนาะนะครับดินมันแน่นนะครับผมมันขุดยากนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเรานัดกับทางร้านนะครับผม ทางร้านนั้น ซีแพคเนาะนะครับผมจะมาเทพื้น นะครับผมให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันนี้ นะครับ แดดก็โอเคอยู่นะ นะครับผมฝนน่าจะไม่ตกเนาะนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ก็ มีอิฐที่เหลือก็อยู่ตรงนี้นะครับผมทีมช่างเพิ่นก็เก็บไว้ให้นะครับผม อ่า นะครับผมอันนี้คืออิฐที่เหลือนะครับ หลังจากอ่าเสร็จงานเนาะ นะครับ เมื่อนี้ เพราะว่าเดี๋ยวสีติดต่อกับทางร้านอยู่ว่าเป็นช่วงสายๆได้ไหมนะครับผม ย่านตอนแรงฝนตก มันสิบ่ทันมันสิแห้งบ่ทันมันสิขัดบ่ทันเนาะ นะครับ เดี๋ยว ออ แอล กำลังประสานงานกับ ซี แพ็ค อยู่นะครับผมตอนนี้ นะครับ เนี่ยนะครับผม ไฟที่ เพิ่นดึงเข้ามาใส่เนาะนะครับผมวันนี้เพิ่นต่อมา อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นหม้อเกษตรนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ค่าไฟพันสามเนาะเพราะว่าอ่าทั้งน้ำทั้งไฟนะครับผมอันนี้มันเป็น อ่าระบบบาดาลเนาะนะครับผมระบบน้ำบาดาลนะครับผม เอฟ ซี นะครับ เพราะว่า อ่าน้ำทั้งหมดนะครับผม หรือว่าใส่ไฟทั้งหมดนะครับผมตอนนี้นะครับอ่าจะเป็นการจ่ายหม้อเดียวนะครับเพราะว่ามันมีหม้อเดียวตอนนี้นะครับ เพราะว่า บ้านเราเป็นอ่าคนจ่ายค่าไฟอยู่นะครับผมตอนนี้พันกว่าบาทนะครับผม อ่ะมันก็ธรรมดาเนาะเพราะว่าเรามีการก่อสร้างด้วย นะครับเพราะว่าเพิ่นก็ต้องเปิดใส่น้ำ ตลอดเนาะ แล้วก็บ้านเราก็มีการก่อสร้างด้วยนะครับเราก็เลย ได้ใช้น้ำ เยอะเนาะนะครับผม อันนี้จะใช้น้ำนะครับผมจากตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไฟ นะครับผม เพราะว่ามันมีหม้อเดียวทั้งสองเถียงนะครับผมทั้งสองบ้านหลังเนี้ย แล้วก็บ้านเรานะครับผมจะใช้หม้อเดียวกัน เจ้าของที่เพิ่นก็เลยให้ไปขึ้นนะครับผม ไปขึ้นทะเบียนเออไปขึ้นบ้านเลขที่เนาะนะครับผม เดี๋ยว หลังจากพูดแหละ ไปพาน้องมุกตาไปหาหมอมาก่อนเนาะนะครับผมเราค่อยเคลียร์ไปทีละช็อตทีละช็อตนะครับผม เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าสายไฟจะดึงมาจากบ้านเรานะครับผมแล้วก็มาเข้าเถียงนี้ นะครับตรงนี้น้ำนี้นะครับผม ก็จะใช้ไฟเดียวกันหมดเลยนะครับผม อ่า ทั้งหมดพื้นที่เลยนะครับผมใช้ไฟหม้อเดียวกัน นะครับตอนนี้ ค่าไฟก็ ออยเอาบอกว่าพัน พันกว่าบาท <laughs> นะครับตอนนี้เนาะ แต่ว่าไฟดับนี่แหละ ปัด ก็บ่เคยเจอเนาะนะครับผมค่าไฟแพงมาก <laughs> นะครับ อันไฟดับดูปานนี้ก็ค่าไฟก็แพงแต่เรา เดี๋ยวเรามาดูตัวเล็กเรานะครับผม จ๊ะเอ๋ อันนี้เจ้าเหมียวนะครับผม แล้วก็เจ้ามุกตานะครับไฟดับนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ เราใช้ไฟอันนี้อยู่เนาะนะครับผม เออ ก็เลยบ่มีอัน พัดลมเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ชมโฆษณาให้ช่องมุกตาพาเพลินนะครับผม เอฟ ซี แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Skin เนาะ นะครับบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับผม เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับแล้วก็บริษัทบายมั่งมีนะครับบริษัทลีอาแล้วก็บริษัทชามาดิพีทด้วยนะครับผมบริษัทมาดิพีทเนาะนะครับทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับผม ผลิตภัณฑ์ในเครือนะครับผมสวัสดีครับ